เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง บอสโจเรียกพบด่วนน้องฮักแพง ผมก็ได้ไปเห็นคลิปนี้ในทีมงานในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจก็ได้ไปพูดคุยเว้ากันกับน้องฮักแพงแล้วก็คุณแม่ของน้องฮักแพงนั่นเอง ซึ่งในคลิปเมื่อได้กดเข้าไปเบิ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เรียกไปเว้าแบบนี้ บอสโจ ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี เปิดช่อง YouTube ให้กับน้องฮักแพง ได้ใส่ถ่ายคลิป ได้ใส่ทำคลิปลงมา เพื่อสิเผยตัวตนบนโลกออนไลน์ เพื่อสิให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้เข้าไปรับชมรับฟังกัน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทางผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ทำคลิปเปิดหัว ทำคลิปเปิดช่องให้ กะฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องฮักแพง หรือเป็น เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากซอยกันเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮักแพงลำเพลิน Official ช่องนี้น้องกะสิเฮ็ดคลิปลงซุมื้อซุมื้อ ติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของเจ้าของกะทำเหมือนกับพี่ๆในวง สร้างตัวตนของเจ้าของบนโลกออนไลน์ ถือว่าโอกาสของน้องฮักแพงมาถึงแล้ว ที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ สิได้ติดตามกันบน YouTube บนโลกออนไลน์ น้องฮักแพงเข้ามาอยู่กับวง ก็เริ่มโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเก่ง เริ่มพัฒนา ฝึกร้อง ฝึกลำ ลำเพลินที่เป็นเอกลักษณ์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สิมีพ่ออาทิตย์แล้วก็แม่ติ๋ม เป็นครูใหญ่อยู่หั้น เป็นคนคอยบอกคอยสอน พาร้องพารำ พาฟ้อน น้องก็ถือว่าเป็นคนที่เก่ง น้ำเสียงดี หน้าตาดี มีพัฒนาการที่ดี อยู่วงมาบ่กี่เดือน เริ่มพัฒนาเจ้าของ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนซุมื้อนี้ก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแล้ว ก็รอวันเวลาที่เหมาะสม ที่สิได้มีเพลง มีซิงเกิลเป็นของเจ้าของ มี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารัก ที่คอยมอบกำลังใจ มอบมาลัยต่างๆ ให้อยู่หน้าเวที วันข้างหน้า เชื่อเลยว่าน้องฮักแพง กะสิดัง กะสิปัง บ่แพ้กันกับอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมาแบบเหมือนกันเลย เปิดโตมาแบบ เอฟ ซี แฟนคลับต้อนรับยินดีแล้วก็สนับสนุนคือกัน บ่มีว่าลบ บ่มีว่าร้ายใส่กันน้องฮักแพง ถือว่าเริ่มต้นได้ดี แล้วก็เป็นเด็กน้อยกตัญญูเด็กน้อยนิสัยดี ไปไสมาไสยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวง เจ้าของเป็นน้องใหม่ เจ้าของเป็นผู้น้อย ก็นอบน้อมถ่อมตน ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่วางตัวดีแรง ฤดูกาลต่อไป น้องสิได้ไปอยู่กับ วงใด อยู่กับสาวน้อยหนึ่งหรือสาวน้อยสอง จั่งใดน้องก็สิโดดเด่น น้องก็สิเป็นโตเอกโตหลักอย่างแน่นอน ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอยติดตาม คอยให้กำลังใจกันได้เลยครับ ในเรื่องของ ช่องทางการติดต่อ การติดตาม บน YouTube เพจ Facebook จั่งซี้น้องก็สิมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามอยู่แล้ว Facebook ก็สิเป็นฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับน้องก็สิอัปเดตผลงาน ทุกๆอย่าง บ่ว่าสิเป็นรางวัลน้ำใจมาลัยต่างๆ หลังจบงานน้องก็สิเอามาอัปเดตว่ามื้อนี้ได้มาลัยส่ำใด ได้มาลัยจากไผแหน่ก็สิออกมาพูดคุยออกมาขอบคุณ หรือว่ามีช่วงเวลาที่น่าประทับใจ มีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจน้องก็สิเอาเหตุการณ์นั้น มาเล่ามาโพสต์บนโลกออนไลน์ บน Facebook ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นี่แหละพี่น้องหมอลำซุมื้อนี้ ผู้ใดเฮ็ดโตดีก็ดี ผู้ใดเฮ็ดโตบ่ดีก็ถือว่าดับอนาคตตัดเส้นทางการทำมาหากินของเจ้าของ เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีโลกโซเชียลเข้ามา โลกโซเชียลเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาบสองคม ผู้ใด ใช้ Facebook ใช้ YouTube เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อทำการทำงานทำเงิน เขาก็ได้ดีเบิด แต่ผู้ใด เอาไปว่าร้ายป้ายสี ไปหลอกผู้นั้นแหน่หลอกผู้นี้แหน่ไปแฮ็กเฟซเขาหลอกโอนเงิน มันก็เป็นเรื่องที่ผิดเรื่องที่บ่ดีทำให้ชีวิตล่มจม เล่นโซเชียล เสพโซเชียล เราก็ต้องมีสติ บ่แม่นว่าผู้ใดบอกอิหยังก็เชื่อไปเบิด เราต้องหาหลักฐาน หาข้อเท็จจริงเบิ่งก่อน เพราะว่าคนที่เล่นโซเชียลบางคนมันหาแสง อยากมีกระแส เรื่องบางเรื่องที่ไม่เป็นความจริง อาจสิมีความจริงอยู่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เอามาปรุง เอามาเติมแต่ง ปั้นน้ำให้เป็นโต เอาออกมาเล่าให้มันยิ่งใหญ่ ให้มันเกิดกระแสดราม่าที่ทุกคนต้องจับตา ที่ทุกคนต้องสนใจ เขาเฮ็ดแบบนี้เพื่อหยัง บางคนเฮ็ดเพื่อความสะใจ บางคนเฮ็ดเพื่อว่าสิหากระแส หายอดวิว หารายได้ให้เจ้าของ แต่จริงๆแล้ว คนที่ถูกใส่ร้าย คนที่ถูกว่าร้าย มันเกิดความเสียหาย บ่ต้องไปเบิ่งผู้อื่นผู้ไกลครับผม อย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ ตั้งแต่กระแสโซเชียลมาแรงเนี่ย มันก็สิมีกลุ่ม เอฟ ซี ที่บ่หวังดี เอฟ ซี ประสงค์ร้าย หาแต่เรื่องบ่ดี หาแต่เรื่องดราม่ามาเว้า มาว่า มาโพสต์ สร้างกระทู้ สร้างประเด็นขึ้นมา ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ได้เข้าไปเบิ่ง แล้วก็เกิดการถกเถียง เกิดการด่ากันว่ากัน จนเป็นกระแส จนทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโต ทำให้ชื่อเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเสียหาย บางคนก็เอาคลิปเข้าไปหลังเวทีเนี่ย ไปถ่ายคลิปศิลปิน ถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้ออกมา ซึ่งบางช่วงบางตอนภาพมันอาจสิบ่เหมาะสม จนบอสโจได้ใช้มาตรการเด็ดขาด ไม่อนุญาตให้ยูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายวิดีโอหลังเวที เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงของทางศิลปิน ขอสงวนสิทธิ์ไว้ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ คอยเชียร์คอยติดตามน้องฮักแพงแหน่เด้อครับผม ไม่ต้องรักเยอะแต่ขอให้รักนานๆ เชื่อเลยว่าเด็กน้อยคนนี้มีความสามารถพร้อมสิเป็นดาว พร้อมสิเป็นเพชรอีกดวงหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน